ทอดมัน ร้านเฮียใส่นี่ มันไม่ตัด ร้านยี่สก น้ำอย่างนี้
อืมถ่ายลง YouTube เนี่ย
อ่า อย่าไปไปเส้นกลาง นะแบบนี้น้ำมันขึ้น เพิ่งมาแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ย ธรรมดา ระวัง
บ่ายสามเดินซื้อปลาร้าเอง
อ่า
อร่อย
เส้นกลาง เออ
เอาไปซินี่ไปซินี่พี่ถ่ายอะไรนะเออ
ก็ก็ใช่อะเดี๋ยวก็ใช่
เออพี่ถ่ายลงน้ำใช่
ก็เดี๋ยวเส้นกลาง
ลง YouTube
แม่แล้วมันมันไม่ขุดให้มันเรียบไปขุดมันเผามันฝังเส้นไอ้เสาไอ้ เส้น ดูน้ำด้วยเนี่ย โอเค เนี่ยดูน้ำเนี่ย บ้านไอ้สูงสูง
โอเค ถ้ามันเข้าเข้าตลาดได้ก็เข้าไปหน่อยนะ
อ๋อข้าวใช่
ลองเข้าไปดูดิเออ
อ่าได้
พี่ถ่ายกำลังถ่าย
เดี๋ยวออกนู่นเลยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไปบ้านตาตุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพาไปดูน้ำ
อืม ดูรถก็สวยป่ะ
แต่รถไฟฟ้าบ้านบ้านมาลิ
อ๋อเหรอเออ คันนี้ซ้อนได้กี่คันวะเนี่ย
สามสามสี่ห้าคนน่ะ
อ๋อเออซ้อนได้กี่คนอ๋อ
บ้านมาลิ ลูกสองคนผู้ชายเนี่ยอยู่นอกหมดเลย หล่อเนี่ยเคยเจอที่ตลาดนั้น ในร้านมหาชัย เดี๋ยวพาไปดูน้ำตรงนู้น
ร้านตั้ง เกียร์เลี้ยงอ๋อไข่ทอง
อ่าร้านไอ้ตะเอี่ยมไง
ห้างทองเจ๊ ในจอยอะ
ไอ้จอย
ระวังระวังรถนะ
อ่า เดี๋ยวพาไปดูน้ำ ตะเอี่ยมนี่หวัดดีเมื่อกี้เนี่ย นายก นายก ลงทุนไปละล้านกว่าบาทอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ย
อ๋อเนี่ย
แต่ก่อน
อ่า
ก็อร่อยเหมือนกันนะร้านนี้อร่อยก็ไอ้ไอ้
อร่อย เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟอร่อยร้านเนี้ย
อร่อยมีเผือกมีอะไรครบอ่ะ
เผือกทอดเขาอร่อย
นี่ร้านตะเอี่ยม
อ๋อร้านเนี้ย
ลูกชายเจ๊จอยร้าน อันนั้นร้านปืนพันนา เดี๋ยวพาไปดูน้ำตรงนี้ ของร้านตะตุ๋ยนี่ไก่สดเพิ่งเปิด คนเยอะเหมือนกันร้านเนี้ย แต่ร้านนู้นเยอะกว่าไอ้หมูสดที่เราไปเมื่อเช้านี่ แม่มันอะไรของมึงวะ
อืมร้านร้านร้านขายนมครกอ่ะ
มาแล้วน้องวันดี อ่านมก็นมนี่ก็ญาตินี่ก็ญาติเราเนี่ยมาตลอด
เจ้าเก่าฮะ อ่า ทางของกรุงเทพ
มาตลอด
อ๋อ
มีร้านตัดผมเนี่ยเมื่อวานก็แต่เนี่ย
อยู่ตอนนี้อยู่ ใกล้แม่น้ำน่านแล้วครับอยู่ถนนประเวศใต้ ถนนประเวศใต้ น้ำน่าน
อืมเดี๋ยวนี่
โอ้ท่วมเต็มเลยเนี่ยอืมเข้าอ๋อกระสอบทรายนะ
เข้าเนี่ยเข้า เนี่ยนี่เนี่ยทำไปกั้นนะ
กั้นเออ
ทำไปกั้นเซต
โอ้โห
นี่นี่ร้านหมอ
โอ้เข้าบ้านเขาแล้ว
หมอเข้าดิเขากั้นมาหน้ามา
เออเข้าบ้านเขาแล้วอ่ะ
นี่ร้านหมอโคง
อืม
นี่ร้านในปี๊บเนี่ย
โอ้เข้าบ้านเขาแล้วโอ้โห
หมอเข้าเข้าหมดเลยสวัสดี
โอ้
ใช่ครับ
เนี่ย
ครับ
อ๋อนี่ร้านไอติมนี่นะไอ้เนี่ย
มาดูน้ำนี่ร้านไอติมเนี่ย ที่แม่มาซื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เตรียมให้ลูกน้องมาทำเนี่ย
เออ ไปได้ไหมเนี่ย
เนี่ยครับ ไม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปกลับตรงนู้นนะนะไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านรถก็ได้ได้ฮะ
อ่าได้เราจะไปได้
อ๋อรถเทศบาลตำบลนาคฮะ
รถเทศบาล เอาไป
ได้ไหมได้ไหม
ได้
โอ้ระวัง
ขาเยี่ยมเลย
อ๋อกล้วยปิ้งอ๋อกล้วยปิ้ง นี่เกี่ยวข้าว
มีร้านอ่า
โอ้น้ำเต็มโอ้โห
ใช่
ล้นแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวเข้ามาขายตอนนั้นบ่ายๆ
อืม
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยเนี่ยเต็มหมดหมดแล้ว เดี๋ยวไปกลับก็
โอ้โห
ที่สะพาน
อ๋อมีบ้านบ้านแพร้านว่า
ใช่สะพานที่เจี๊ยบเดิน
ตรงตรงนี้เป็นบ้านแพเขาเนี่ย
ใช่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็นร้านเรือนเรือนเรือนแพนะอ๋อ
ไม่ไม่ใช่เล่นแพ้ไอ้นี่ดับเพลิง
อ๋อ
ไอ้ตรงนู้นที่เจี๊ยบตาขึ้นสะพานบ้านตรงนี้ขนาดสูงก็ครึ่งหลังอ่ะ
โอ้โห
ครึ่งบ้านอ่ะ ขนาดสูงก็ตายห่าเลยนี่เนี่ย ที่เดินขึ้นสะพานข้างบน แต่เราก็ไปแค่นั้นแล้วก็กลับ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวขากลับแวะเซเว่นนะพี่จะซื้อน้ำส้มแล้วก็แล้วก็แล้วก็น้ำแข็ง
ได้ได้ ได้ได้
ถ้านันนี้ชอบกินน้ำส้ม
ได้ได้
อ๋อเต็มเลย
ได้เนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยขวามือก็จะเดินเป็นบันได
อืม โอ้โหเต็มโอ้โห
เต็มหมดแล้ว
บ้านเขา ดูสภาพน้ำอ๋อ
เนี่ยที่เดินข้ามบันไดเนี่ยนะ
โอ้โห
อ่า
โอเค
เห็นนะ
เดี๋ยวไหมพี่เดี๋ยวนะโอเค
อ่า
อ๋อเต็มเลยโอเคไป
อ่า เต็มหมดแล้ว
อืมเต็มเลยเขาทำแล้วอ๋อทำเขาทำสะพานแล้วสะพานไปได้เหรอสะพาน
ได้แล้วไม่เข้าไม่ได้แล้วไม่ให้เข้าเนโตเต็ม
จะ อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนมันเข้าได้ใช่ไหมสะพานเสริม
ได้ ไม่เข้าแล้ว
อ๋อบ้านชาวบ้าน
นี่เต็มหมดแล้วเนี่ย ไปเซเว่นใช่ไหมเดี๋ยวไปกิโลกลาง
ข้างหน้าเป็นข้ามไปเป็นวัด บางมูลนากนะครับ เพิ่งเพิ่งไอ้เลิกจัดงาน แข่งเรือไป
อืม
เขามีงานแข่งเรือทุกปีวัดบางมูลนากช่วงนี้
นี่ <laughs> ร้านเตี๋ยว นี่เขามาขายตรงนี้
อืม
เดี๋ยวไปกิโลกาเซเว่นนะมันกว้างเลยอันนี้มันแคบ
โอ้โหนะ โอ้เนี่ยเขาไอมีไอท่อน้ำเนี่ยสูบน้ำออกฝั่งนู้นน่ะโอ้โหเต็มเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ระวังขานะ
เออ อืม อ๋อขายกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
ระวังขานะ
ไปได้ไปไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ระวังขาแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังขา
โอ้ย อืม
อ่า
โอ้ ร้านนี้ร้านนี้ขาย
ไอติมเนี่ย
ไอติมกะทิสดอร่อยร้านเนี้ย
เนี่ยเจ้าของไอติม
ไอติมกะทิสดอร่อยร้านนี้
น้ำท่วมมาแล้วป้า
อ่า อืม
นี่แม่มันนี้เนี่ย มีร้านเผาโขงเลย
อืม อ๋อรู้จักไอ้ไก่เหรอบ้านป้าเนี่ยอ๋อ
จ้า จะพาแม่มา
อ๋อ
เอาที่ร้อยหนึ่งแบ่งเป็นสองถุง
ตอนนี้เข้าได้ไหมเอาเข้าไปดูดิเออ
ได้เนี่ย เขาเอาตอกผ้า
โอเคอ๋อตรงนี้
เนี่ยก็มันท่วมมีร้าน
ชุมชนเก่าบางมูลนากนะครับ
ร้าน ร้านร้านเย็บผ้า
อ๋อ อ๋อน้ำท่วมตลาด
นะ เออเลยเข้าไปแต่ไปนู้นไม่ได้เขากั้นท่อ
อืม อ๋อ
เราเลี้ยวออกซ้ายนี่
อ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อแต่โอ้โหเต็ม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วนี่เราเลี้ยวออกนี่นี่ออกผ้า
อืมเออเออ อ๋อตากผ้าอ๋อตากผ้า
เนี่ยเข้ามาแค่นี้ เนี่ยมีร้านเย็บร้านขายผ้า ไรสด อันนั้นไปทางขาย
อ๋อ
ออกทาง
ขายเสื้อผ้าเลยนะเออเต็มไปหมดเลย
อ่าอาหาร ผ้าขายพวก หลายอย่างเกี่ยวกับผ้า แต่แล้วออกตลาด ร้าน
ขาย
ร้าน
อ๋อร้านขายข้าวโพดข้าวโพดปิ้ง
ขายสังฆภัณฑ์ นี่ร้านนี้
ร้านขายขายกับข้าวอ๋อ
ขายกับข้าวแล้วเจ้านี้เขาดังอร่อยขายสวยทอดมันทอด
อ๋อ
ดั้งเดิม
อุ๊ยระวังระวังเดี๋ยวนะไปก่อน
แล้วไปแบบ
ว้าว
ไอ้หมูทอด ดั้งเดิม
อันนี้เป็นตลาด
มีแบงก์กรุงไทย เข้าไม่ได้แล้วเงี้ยเนี่ย
อันนี้แบงก์กรุงไทยอ๋อนี่เข้าไม่ได้เหรออย่างเงี้ยอ๋อแบงก์กรุงไทยครับ
ไม่ได้แล้ว เขากั้นท่อแล้ว
ขายตลาดบางมูลนาก
ตลาดเริ่มวายแล้วเริ่มเก็บแล้ว เริ่มเก็บ โอ้ หน่อย ไปได้ไปได้ มันติดในโต๊ะ
อ๋อติดโต๊ะอ๋อระวังระวัง เรือไกลเขาถอยกันนะ
อีกฝั่งฝั่งล่ม ล่มมันติดล่ม
ตลาด บางมูลนาก
เนี่ยไปไม่ได้นะ
มันเป็นตลาดบางมูลนากนะครับมันเป็นตลาดขายจริง
นี่ร้านคนไม่มี แต่ร้านเซ็กซี่ ร้านข้าวแกง นี่ร้านผัก นี่ร้าน
ขายกับข้าว
นี่ร้านขนม นี่ร้านดอกไม้ นี่ร้านน้อย
อ๋อแล้วขายเครื่องไฟฟ้าเหรอนะอ๋อมีมีตลาดด้วยเนาะ
ใช่น้อย ใช่นี่มาซื้อตู้เย็นร้านนี้
อ๋อ อ๋อตู้เย็นซื้อร้านนี้เหรออ๋อเพิ่งรู้ว่าเพิ่งเห็น
ใช่ แอร์แอร์เหมือนกัน
อ๋อแอร์ร้านนี้เหมือนกันอ๋อ
แอร์เหมือนกันครับ
ขายผลไม้ถูกมากเลยว่าเช้าซื้อองุ่นร้อยกว่าบาทเอง
ใช่โอ้ ใช่
องุ่นคิมสัน
ใช่ครับ
ถูกมาก ระวังรถเนี่ย แย่ ตรงนี้เป็นทางไปสถานสถานีรถไฟบางมูลนากนะครับ ที่ไปไปรษณีย์ ในร้านโต๊ะกิมอร่อยมาก
ได้อยู่นี่ตรงนี้ท้าเนี่ยเนี่ยต้องการใช้
เนี่ยนะ เนี่ยโต๊ะกิม
นี่เย็บซื้อผิด
ร้านโต๊ะกิม
ใช่
ขนมจีบอร่อยมาก
บ้านเจ้านี้ นี่แหละ
ศาลเจ้า
โอ้โหเนี่ยร้านตะ หน้าเดี๋ยวไป นี่ร้านซื้อ
ศาลเจ้าอันนี้เป็นมูลนิธิ
ได้
แก้วคุ้มครองนะครับจัดงานงานงิ้วทุกปีเลย หลวงพ่อแก้ว อ๋อร้านนี้ไม่ต้องขายหมูไว้แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อมีนี้มันมีตลาดเนี่ยอ๋อ มียารถมาจอดตรงนั้นแหละเทศบาลเนี่ย มีซอย
ตรงนี้เป็นเทศบาลบางมูลนาก
ใช่ นี่น้ำลงบนซอยซอยที่หนึ่ง
อืม
ใช่ผมที่หนึ่งอะไร
ที่ว่าการอำเภอบางมูลนาก อ๋อนี่เขาเริ่มไหว้รอ
รอห้าเนี่ย
รอห้าใช่ไหมอ๋อเริ่มไหว้รอห้าแล้ว
เนี่ย คนกินมาถามก็เมื่อกี้อร่อย ไปสายก็หมดเลยเนี่ย
นี่สถานีดับเพลิงบางมูลนาก
ผมเนี่ยเจ้านี้นี่นี่
อ๋อเหรอ
หมูโคตรอร่อยเลยเนี่ย
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
เนี่ยอะไรคนเรียงเคียงเนี่ย
อ๋อ เลี้ยงเคียงก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ยอด เออเกี่ยวเกี่ยวเนื้อทั้งเนื้อทั้งหมูอ่ะ
อ๋อเหรอ
ชิ้นเป็นเบ้งเลย
ร้านเขาเปิดมานานยังเนี่ย
เพิ่งจะเปิดได้ปี
อ๋อเหรอ
อร่อยมากเดี๋ยวแวะซื้อ
อ๋ออันนี้ ซื้ออะไร
อ่าซื้อน้ำส้มไปฮะ
ซื้อขากลับเขาซื้อ
อ๋อเหรอ
ไปวัดก่อน
อ๋อ
ซื้อซื้อน้ำแข็งด้วยไง
อ๋อ
น้ำแข็ง
แต่ร้านป้าเอิญ
อ๋อ นี่ ซี เจมออ๋อเปิด
นี่เพิ่งเปิดนี่เพิ่งเปิด
ร้าน
นี่ฮอนด้าร้านเพื่อนซีเนี่ย
ฮอนด้า ร้านยามาฮ่า
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ มีร้านข้าวมันไก่ด้วยว่ะ
นี่ก็เตี๋ยวข้าวมันไก่
อ๋อเหรอ
อร่อยนี่ข้าวขาหมู
อ๋อร้านนี้ข้าว
อ่ากินทั้งหมดแล้วเดี๋ยว
ข้าวขาหมู
นี่บ้านละเอียดนี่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 อย่างวางนั่นน่ะ อย่างบ้านนายก
โอ้นี่ก็บ้านสวยจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขา
อ๋อเหรอ โอ้บ้าน
เขียน
บ้านเดี่ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยวเพื่อนแม่เนี่ยมันจะมากินกันแล้วเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อ
อร่อย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋อ
แม่บอกอร่อย เดี๋ยวเต้าถ่าน
อร่อยใช่ไหมเออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังกินกันโอเค
อร่อย ได้ได้แม่บอกอร่อยอร่อยมาก เพื่อน นี่ ดี ไอ วาย เปิดไม่ปู
ดี ไอ วาย
ได้เครื่องมือเนี่ย
ใช้อุปกรณ์
ได้ทุกอย่าง
โทรศัพท์
ได้
อ๋อไข่เต้าหู้ทอดด้วยว่ะ
ได้มีไหม
โอ้เยอะมากของกินเยอะมากเลยอ่ะ ไข่มาล่า
อามาล่าน่ะกินกันหมดแล้ว ไอ้แดงนอนโรงแรมตรงนู้น
สูบน้ำเลย
จะว่า
โรงแรมอะไรแวร์เฮาส์
อ่าแอร์เฮาส์
อ๋อแอร์เฮาส์เหรอ
อ่าแอร์เฮาส์ ไอ้แดงนอนเลย
อ๋อแฮแฮแฮเฮาส์
ใช่แอร์เฮาส์
โรงแรมแฮเฮาส์
ไอ้ร้านอาหารแสงทอง ปลาแม่น้ำเนี่ย
ร้านอาหารแสงทอง
น้ำมันขึ้นเรื่อยเลย เดี๋ยวจะป้าเอ๋เนี่ย มันจะเข้าไปซ้ายมือเข้าไปต่อตัวเรา
อ๋อ
น้ำมันเข้า
เรารีสอร์ทเยี่ยมกันเนาะเรียกบ้าน
ใช่นี่ลามานี่ตัวเรา
บ้านไม้งามรีสอร์ท
นี่เข้าไปข้างในบ้านไว้งาม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวทางนั้นนี่ชาวเล ยายน้องมาเออยายน้องมากินด้วย
ร้านชาวเล ขายอาหารอะไรอาหารทะเลเหรอ
อาหารทะเล
อ๋อร้านชาวเล
อาหารตามสั่งนี่
ร้านเพื่อนกัน
นี่ปะนี่เพื่อนกันป้าอึง
อันนี้ปั๊มบางจากไหมครับ
ป้าอึงพูดเพราะเนี่ย
สหกรณ์การเกษตรบางมูลนาก อ๋อนี่ไงร้านป้าอึ่ง
เออเดี๋ยวไงก็อยู่เปิดเปิดฝาอยู่น่ะตรงตรงข้ามมาร้านเพื่อนใหม่
ร้านดัง เนี่ย ร้าน
เนี่ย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 ก็ทำอยู่นี่
ป้าอึ่ง อาหารป่า
นี่ร้านเพื่อนใหม่ นั่นน่ะจะทำอยู่เนี่ยลูกใบ
อ๋อนี่ไงป้าอึ่งทำอยู่
พอพอสิบเอ็ดโมงแกก็นอนปูเสื่อนอน
อืม
บ่ายสองปิดแล้วไม่เอาแล้ว อ๋อแค่นั้นนี่จิรวัตรล้างแอร์
เอา
โอ้ย
น้ำท่วมถึงนี่เลยเนี่ย
มีร้านเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
เตี๋ยวเตี๋ยวไม่เตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อ
ไก่ อ๋อเหรอเคยไปกินเหรอ อร่อยใช่ไหม
ก็พอได้ เขาทำเองในบ้าน
โรงสีไทยเจริญพาณิชย์
ได้อยู่ข้างในเลยใช่
อ๋ออยู่ฝั่งนี้อ๋อเดี๋ยวปลาปลาอยู่ตรงนี้
ใช่ ตอนนี้มาทำสิมมาลง
โรงสีเก่า ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วที่โกโกมาเล่นที่ผมเคยพาพี่โก้ไป
อ๋อ เออ โหอาคารพันนี้เพียบเลย กำลังสร้าง
สิมมาลง
ไปสร้างเสร็จแล้ว
ได้
สร้างเพิ่งสร้างเสร็จ
ได้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขียนว่ามาลงจะลงอะไรอยู่เนี่ย
ตรงนี้เขาจะสร้างอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยมาสิมมาลงเนี่ย
หมู่บ้านเหรอ
ไม่รู้มันจะ
เออ
เกิดน้ำน้ำก็แม่น้ำ เห็นไหม เอาเดี๋ยวขากลับแวะเซเว่นใช่ไหม
เออ
ไป
ไม่ใช่ในตัวบ้านเราอะ
โอเค
ก็ได้เราซื้อซื้อน้ำแข็งที่เป็นถุงไปเลย
ได้ได้
แข็งยูนิตเนี่ย
ได้
มันละลายช้าหน่อยไง
ครับได้ ไปไหว้
ใส่ตู้เย็นไว้ได้ใส่ตู้เย็น
ไปไหว้ไปไหว้ หลวงหลวงพ่อหินใช่ไหม
เออ ไปว่าเออไปไหว้แล้วไปแบงก์ก่อนแล้วก็คุณก็ไปซื้อน้ำมันส้ม
ไม่ เอา โอเค เดี๋ยวไหว้ท้าวเวสกันใช่ไหม
เออเออ
ตอนนั้นเราไปฝั่งคลองนะ ตอนน้ำ
จะไปไหว้หลวงพ่อหินนะครับ หลวงพ่อหิน อยู่วัดท่าช้างพระคุณท่า ครัวกาญจนา
ไม่อร่อย กระเด็นออกมา
สวนคุณยายรีสอร์ท
น้ำมา
นะ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค